สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่อง Channel EP ที่ 72 คลิปนี้ขอนำเสนอสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องตีแขวกันกับอับดุลเลาะห์เอสบีรีคลิปนี้ขอเสนอข้อมูลดีๆจากช่องมวยไทยฮีโร่โดยแอดมินที่ผู้บรรยายภาษาไทยภาคกลาง แต่ผมนำเสนอภาษาอีสานอีกรสชาติหนึ่ง ซึ่งผมก็เป็น FC ของช่องมวยไทยฮีโร่คือกันเพื่อนำเสนอข้อมูลดีๆ ผมก็เลยนำมาฝากเป็นภาษาอีสานหากผู้ใดยังบ่ทันได้เข้าไปติดตามของช่องเพิ่นก็ไปติดตามได้เด้อครับเด้อเพื่อบ่ให้เสียเวลาพร้อมไปหาความรำคาญครับผมในภาษาอีสานเซินสลาลา มากันไหนเอาแขวไปเอาแขวไปแขวเอา ยางกล้องฟันสันดอก เอายกที่หนึ่ง ยกแหกแรกหมานยกแรกแหกหมาน โอ้คือขนาดพุ่นไหม ทั้งเตี้ยโอ้สักกะโยง <laughs> เส้นสักกะโยงถีบเตะเอาลุยเข้าไปบ่อยคือคัก มารู้จักประวัติกันน้อยหนึ่งนะครับเนาะสิทธิชัยชื่อจริงชื่อว่านายอนุรักษ์จันสุขชื่อเล่นชื่อว่าเม่เกิดวันที่ 23 กันยายน 2534 อายุ 29 ปีส่วนสูงก็ 174 เซนติเมตรเกิดอยู่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์สิไปใส่สิไปใส่ เอสปีรีนี่ก็บ่ธรรมดาเด้เป็นแชมป์กติกาทั้ง ISKA และ WKN พู้นแล้วโอ้ยมักกรรมการเนี่ยเว้ยว่าเหลี่ยมแมบแมบมันก็ได้ เอา สิหนีไปใส่เข้าเง่าเข้าลอย บ่ยอมมากันเว้ย สิทธิชัยเฮา บาดนี้ย่างเข้าหาตัววังหันบาดนี้เปลี่ยนกันน่ะตัว เอสบีรีย่างบาดนี้สิทธิชัยย่างมั่งเอา สิทธิชัยเฮาก็บ่แม่นธรรมดา ถือว่าจัดอันดับอยู่ในอันดับต้นๆหรืออันดับหนึ่งของรุ่น 70 กิโลกรัมของคิกบ็อกซิ่งพุ่นแหละแหม สิทธิชัยมวยซ้ายเนาะเอาขวาออก คือถอยบัดนี้ ถอยแห้งแท้ เบ้ยเอ้ยโอ้ยมื่นมื่นมื่นโอ้ บ่เจ็บดอกแต่ว่าอาย <laughs> คนขี้ทาง เสียบเข้าไป ส่วนกติกาคือเป็น K1 Kickboxing Rule ตีเขาได้ทีเดียวห้ามใส่ศอกถ้าหากกอดข้อก็ตีได้ทีเดียวคันสิโยนเข้าเง่าเข้าหยังก็แล้วแต่ เอ้ย เอ้ยเอา แลกกันกลางเวทีละวางไหนกอดกอดกรรมการอยู่ไสกรรมการมาแยกแยกหยังก็ได้ไป กรรมการบ่กล้าเข้า บัดนี้แม่นหยังถีบหงายท้องปลาดา เสร็จ ตามธรรมเนียมตีสันตัว สำหรับศึกครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2557 นะในรายการศึกยูเดส NDC Championship โอ้โอ้มันคือภาพสั้นๆเนาะเป็นหยังผู้ใดเฮ็ดหยัง เนี่ยมาเตือนหยังเตือนสองเทื่อยกสองนิ้วขึ้นลิโพตันดีนี่ล่ะ ลิโพวิตันดีนะเสียบเข้าไปเสียบเข้าไป ตีโอ้โหเข้างวดนี่ไหมคือรอดได้ อันนี้ตอนแรกๆคือคึกดีแหละบัดนี้คือถอยเห็นพิษหรือมั้งเนี่ย เห็นพิษสงมวยไทยเฮา ถนัดซ้ายแล้วซ้ายนำ ซ้ายนำเอาขวาวัดระยะเนี่ยขวาต่อย เสียบเสียบเจาะเจาะแยกสัว อัดกันเข้ารอด นั่นเห็นบ่ มันยก สิทธิชัยบนธรรมดาเด้เพิ่นได้เปลี่ยนฮอตแชมป์โลกกลอรี่คิกบ็อกซิ่งรูผลงานที่เห็นก็เตะก้านข้ออี้หลงกังฟูวัดเซาหลิน ตอนนั้นก็อัดลงในยก2ได้ค่าตัวประมาณ 100,000 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 3.4 ล้านบาทไทยพุ่นแล้ว เอายก2ส่วนตัวเอาเง่าเข้าไปสิทธิชัยเง่าเข้าไป ว่าจะได้กรรมการ ยุงห่างเลยเจ้า พอขาเขาเง่าแวบเข้าไปเนี่ยหัวปักกี้เทียมเด้ เขาก็อยู่ไกลอยู่เข้าใจอยู่ <laughs> คึกบ่ให้น้ำต้นเนี่ย ปัจจุบันนี้ก็เห็นอยู่เนาะสิทธิชัยก็มาเซ็นสัญญาอยู่กับวันแชมเปี้ยนชิพไฟล่าสุดที่ชกกับตะวันฉายก็ชนะคะแนนแบบบ่เอกฉันท์1-2พนะ โอ้ให้น้ำไม่คึกเนาะ คึก เอา ขวาวัดระยะ โอ้มันตีศอกได้ขึ้นอีมวนเว้ย เอาให้มวยไทยแน่ๆจักยกหนึ่งก็ดีเด้เนาะจับข้อตีเข้าโดยบ่ต้องกำหนดแค่ที่เดียวสิแหมสั่ง ตีศอกไว้นะมันนี่โอ้ย เก่งปานใดนี่ขนาดไป4คนไปคนเดียวได้นี่ วางไหน แยกเสือมีหยังบ่นี่เตือนหยังอีกเนาะล็อกข้อพะนะ ศึกคราวนี้ก็มีทัวร์นาเมนต์4คนเท่านั้นเองเป็นชาวฝรั่งเศส3คน เขาเชิญสิทธิชัยไปคนเดียวคือคนไทยของเฮาและในที่สุดก็เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ มันยังเนี่ยมันเตือนได้เตือนดีเว้ยแต่พอเย็นนี่โอ้ มัดซ้ายน้ำซ้ายน้ำเข้าขวาเข้าซ้าย ไม่พูดได้มันยังผ่านกล้องเนาะ เอ้ย เอาโอ้ยซ้ายน้ำเอาเอ็ดบีดีก็โต้ตอบห่วยห่วยห่วยคือขาเก็บบัดนี้ไม่ยังมาเนี่ยโดนจ่อยางบ่ <laughs> ไปทะแล้วมันเนี่ย โดนจ่อยางเท่านั้นพ่อแม่พี่น้อง ปัจจุบันสิทธิชัยก็มีค่าตัวอยู่อันดับ2โดยประมาณก็อยู่ที่ล้านกว่าๆไปถึง2ล้านนี่ล่ะเป็นร่องเฉพาะบัวขาวเพราะว่าบัวขาวมีค่าตัวอยู่ประมาณ4ล้านว่าซั่น เอาถีบน้ำโอ้ยโยนเขาเงาเขาเงาไปใส่มาเนี่ยสิไปใส่ติดมุมแล้วออกบ่ออกบ่บ่ออกติดเสียบเข้าไป อ่ะแยกสัว โอ้ยเนาะเอาตีกันรถ เขาจ้างมาตีแล้วล่ะ เอา อุ้ย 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 นั่นเห็นบ่ โอ้ บัดนี้ยางแตกตั๊ว คารวะฮ่องเต้ นับ ห้า หก เจ็ด แปด คือนับช้าแท้ล่ะ เอา สู้อยู่ก็สู้ไป สู้ไป เอา คือสิบ่ปล่อยนาทีทองเด้บัดนี้ เห็นแล้วนะ เจาะยาง โอ้ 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 บ่ซ้ำ บ่ซ้ำครับ สุภาพบุรุษไม่ซ้ำ หก เจ็ด แปด วางไหน เก้า 10 เอา บ่แม่น <laughs> นับผิด เอา ฮอดแปดเท่านั้นล่ะ
โอ้ หนุมานเหินหาวบ่เนี่ย
โอ้ ตาน็อกวันนี้สวยมากเลยนี่ อึ๊บ โอ้โห บัดนี้ ฮะ เอา สามเทื่อแล้วเด้ นับต่อให้หยัง <laughs> มารยาทในการนับเนาะเจ้าก็ได้ ธรรมดาเขาก็จับแพ้เด้ นับฮอดสามเทื่อ เออ วางซั่นได้แหม ฮอดสามเทื่อแล้วยังไปนับเขาอยู่นี่แหม ก็นี่อยากนับแฮงเนาะเจ้าก็ได้ เอา ขอขอบคุณสำหรับคำปอย 100 เรื่อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย